สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนกับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ โอ้ย <coughs> ขออภัยนะ เสียงขึ้นจมูก โอ้ย มา เรามาในเกม The Queen Banquet นะหรือว่างานเลี้ยงของราชินีโอ้โห มาดูซิว่าวันนี้ จะเป็นยังไง เรามาในทุน150 บาทนะ มา จัดเบ็ด5 บาทไปก่อน มาหมุนออโต้ไปก่อนเลย10 ครั้งมาดูซิว่า เป็นยังไง โอ้โห จะมาไหม วันนี้มายังไงนะ โอ้โห เงียบว่ะ เฮ้ย โอ้โห เงียบว่ะ โอ้โห เงียบ เอา ฟรีแล้ว ฟรี เอามา โอ้โห เงียบกริบ โอ้โห ไม่เหลืออะไรเลยเอ้ย เอามา50 ตังค์ มา5 บาท โอ้โหเอ้ย เอาไหลไหม ไปดิ เอา โอ้โห มาไหลดอกสุดท้ายนะ โอ้โห ได้เรื่องอยู่นะ โอ้โห มา16 บาท แจกไป50คืนมา16 บาท มา ไปอีก10 หมุนแล้วกัน จะมาไหม โอ้วันนี้โบนัสไทม์แล้วเรามาพร้อมโบนัสเอ้ย เอามา เรามาพร้อมโบนัสไทม์นะทุกคน โอ้โห โอ้โห คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว อุ้ย ดอกนี้มา47 บาท เท่าไหร่ก็เอาตอนเนี้ย โอ้โห อย่าไหลผ่าน มา ไปอีก โอ้โห มาโห25 ตังค์ โอ้โห รวมกันได้3 บาท มา โอ้ นี่ทำไมมันฟรีแปลกๆวะ เอ้ย เอามา เอามา โอ้โห มา โอ้โห เบานะ เบานะ โอ้โห ฟรีเกมก็ไม่เข้า เอา มา มาเบ็ด5 บาทอีกสักทีไป มาหมุนออโต้ไปเลยอีก10 ครั้ง โอ้โห ไม่มาก็ไม่มาช่างมาละ เอ้ามา เฮ้ย โอ้โห มาไหม เฮ้ยโอ้โห15 บาท ไม่แถมกูเลย เอาดูดิ เฮ้ยโอ้โหนี่เงียบจริงเอามาเฮ้ยโอ้โหดอกนี้180มาแล้วเฮ้ยเอามาดิ โอ้โห โอ้โหตรงอื่นไม่เข้านะโอ้โหกิมจงกิมจิยังไม่มานะรางวัลเมกะได้มา188 บาทเฮ้ยโอ้โหกว่าจะมานะ กว่าจะมานะวันนี้นะเอ้ยแต่โอ้โหโบนัสไทม์มาอยู่นะ ก็ถือว่ายังบวกอยู่เอา มาดูซิว่าวันนี้โบนัสไทม์จะแจกเราเท่าไหร่เฮ้ยโอ้โห มา เฮ้ยโอ้โหไหลหน่อยดิโอ้โหไม่ไหลเลยมาตะแบงแม่งเลย ไป10 บาทมา หมุน auto ไปเลย10 ครั้งมาโอ้โหซูซี่สายทบอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โหเงียบมาก เฮ้ยโอ้โหเงียบจริงว่ะ โอ้เอ้าเอ้ยโอ้โหมาดอกเดียวนี่ 2,160 บาทนี่โอ้โหมาดอกเดียว รางวัล super mega ได้มา 2,160 บาทนี่ โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะ ออกมา เฮ้ยโอ้โหมา เฮ้ยโอ้โหอย่างอื่นไม่เข้าโอ้โหมาดอกนี้ 1,440 บาท มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้โหต้องตะแบงนะต้องตะแบงเมื่อกี้แบบโอ้โหถอดใจแล้ว โอ้โหตะแบงมาเบส10 บาทเฮ้ยโอ้โห บอกเลยนะเกมนี้นะ เวลาเข้าทีนี่โอ้โหจัดหนักจัดเต็มอยู่นะ โอ้โห ตัวรางวัลเขา เข้าหนักเข้าหนักโอ้โหมา21 บาท เอามาดิ มาดิดันไปอีกดิ มาเบ็ด100โอ้โหซูซี่สายทบอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วเบ็ดเบามาหมุน auto ไปเลย10 ครั้งมา เอาสวยๆเฮ้ยโอ้โหมา เฮ้ย โอ้โหไม่ไหลโอ้โหกิมจิไม่เข้า มาเท่าไหร่ก็เอามาเหอะ ดีกว่าไหลผ่านเอาเฮ้ยโอ้โห30โอ้โห free game ก็เงียบปะเนี่ย free game ก็ยังเงียบอยู่ เฮ้ยโอ้โหไม่เข้า โอ้โหออกหน้าเดิมอีกอะ เฮ้ยโอ้โหมา โอ้โหดอกนี้ 22,400 โอ้โหยังไม่จบด้วยไหลอีกเอา โอ้โหดอกนี้สวยๆนี่ รางวัล super mega ได้มา 22,540 บาทนี่เป็นไงโอ้โหแจกทีแจกแบบ combo นะโอ้โห โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องนี่ โอ้โห 20,000 โอ้โหคิดว่าจะเงียบซะแล้วนะ มา ไปเลย bet 200จัดไปเลย30หมุนมา200 30หมุน 6,000 มาดูซิว่า 6,000 จะเอ้ยโอ้โหดอกนี้10,000คุ้มแล้ว คุ้มแล้วนะ โอ้โหมา โอ้โหโบนัสไทม์ของแม่นจริงๆนะ ใครสนใจโบนัสไทม์ดีๆอย่างนี้สามารถกดลิงก์ใต้คลิปตามไปเลยนะโอ้โหบอกเลยบึ้มบ้ามนี่เป็นไงดอกเดียวรู้เรื่องรางวัล super mega ได้มา 11,080 บาทนี่เป็นไงโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมา โอ้โหมาเข้าทีก็คือคุ้มอ่ะ โหมาขอสวยๆ ไม่มี combo set ให้กันบ้างเลย โอ้โหมาทีอย่างนี้นะก็ยังดีดีกว่าไม่เข้า เฮ้ยโอ้โหมา โอ้โห เฮ้ยโอ้โห free game ไม่มาเลยนะเอ้ามาไหม มาไหม เฮ้ยโอ้โหไม่เข้าเอาเหลือแถวสุดท้าย เฮ้ยโอ้โหหยุดแล้วเรียบร้อยนี่ free game มาพอดีเอ้าโอ้โหถามหาก็มาเลยมา scatter 4ตัวหมุนฟรี10ครั้งนะ มา โบะเข้าให้นี่120เฮ้ยมาเจมา คูณนี่ free game ก็จะมีตัวคูณนะเกมนี้นะโอ้โหลำพังการแตกของตัวรางวัลอ่ะก็ได้ไม่น้อยนะโอ้โหตัวคูณมาอีกก็บึ้มบ้ามละเอ้ยโอ้โหคูณ4นี่ คูณ4แล้วเฮ้ยไหลไหมเฮ้ยเอาไปดิ เฮ้ย เอามา โอ้โห free game โอ้โหมา free game ได้เรื่องนะแบบนี้นะ โอ้โหดูไม่หยุดเลย โอ้ไปดิไปดิ โอ้โห เอา โอ้โหมาเรื่อยๆนะ เฮ้ยโอ้โหดอกนี้20,000เอายำเฮ้ยโอ้โหมา โอ้โหไหลยาวดอกเดียว โอ้โหมา โอ้โหรางวัล super mega ได้มา 43,540 บาทนี่ โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องนี่ free game เป็นไง โอ้โหจะหนักจะเต็มถึงว่าทำไมมายาก โอ้โหวันนี้นะโอ้โหดู free game โอ้โหเข้าแต่ละดอกเป็นไง โอ้โหไหลไม่หยุดเอา คูณ21ไปแล้วอ่ะ โอ้โหรางวัล super mega ได้มา 16,520 บาทนะโอ้โหจะหนักจะเต็ม โอ้โหย้ำอีกครั้งนะใครสนใจโบนัสไทม์ดีๆอย่างนี้สามารถกดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยโอ้โหบอกเลยนี่บึ้มบั้ม โอ้โหดูตัวคูณซะก่อนนี่เฮ้ย โอ้โห ไก่ไม่เข้าว่ะซุปไก่เหรอ โอ้โหเสียดาย เฮ้ยเอามาเฮ้ยกิมจินี่โอ้โหดูกิมจิ โอ้โห480คูณ22เข้าไปก็ไม่เหลือโอ้โหโดนไปนี่ รางวัล super mega ได้มาอีก 10,560 บาทโอ้โห free game รอบเดียวนี่โอ้โหจัดหนักเลยนะจัดหนักเลยจัดหนักเลย มาโอ้โหดู free game โอ้โห free game ได้มา 74,000 อ่ะ โอ้โหเงียบแบบโอ้โหแต่งนอกคือวังเวงมากนะโอ้โหแต่มาโอ้โหเจอ free game เข้าไปดอกเดียวรู้เรื่องนี่ โอ้มาเว้ยมาเว้ยย้ำอีกครั้งนะใครสนใจโบนัสไทม์ดีๆอย่างนี้สามารถกดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยโอ้โหบอกเลยนี่บึ้มบั้ม โอ้โหจะหนักจะเต็ม โอ้โหแสนไปแล้วอ่ะโอ้โหตอนแรกล่อแร่มากเกือบไม่อยู่แล้วเอ้าเฮ้ยไม่ดิอุ้ยไหลผ่านวะ เฮ้ย มาอีกไหม เฮ้ยโอ้โหหยุดเอ้า free game โอ้โหถ้าแตกดีแบบเมื่อกี้นะ โอ้โหปังไม่ไหวนะโอ้โห free game โอ้โหเวลามาติดๆเลยนะ เอานี่ โอ้โหถนัดไหลด้วย free game ถนัดไหล มาเท่าไหร่ก็เอามาเหอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหขยับเป็นเข้าขยับเป็นเข้าดูโอ้โห free game นะโอ้โหวันนี้คิดว่าจะไม่ได้เข้า free game ซะแล้วมาอยู่นะโอ้โหดอกนี้ 4,180 บาท โอ้โหมาเข้า free game ก็คุ้มแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่เข้า เอาเงียบแล้ว เอา มาคิวมา โอ้โห เอาเอโอ้โห มาเฮ้ยโอ้โหเอ 11,000โอ้โหบอกแล้วนะเกมนี้นะเข้าทีนี้คือโอ้โห ด้วยความที่ตัวตารางมันอะ ตัวมันเยอะ แล้วเวลาถ้าเข้าเหลี่ยมมันก็โอ้โห ถ้าเข้าก็คือไหลนี่รางวัล super mega ได้มา 13,369 บาท มา โอ้โหไหลเอา โอ้โหมานะ เฮ้ยออกเจมา คูณ9ลงไปนี่โอ้โหมา ไหลไหลเฮ้ยโอ้โห 2,800เฮ้ยโอ้โห 3,000เอาอย่าหยุดอย่าหยุด เฮ้ยโอ้โหดอกนี้ เฮ้ยเอา มาล้างหน้าสวยๆมาเลย โอ้โห 7,800 มา เฮ้ยโอ้โหดูดิ free game เข้านะ โอ้วันนี้ free game มาดีมากเอา โอ้มา จะหนักจะเต็มมาเลยโอ้โหไหลโอ้โหดอกนี้ได้มา 48,100 บาท โอ้โหได้เรื่องอยู่นะวันนี้นะโอ้โหทุน150 บาทนะทุกคนโอ้โหไหลแบบ สวยวันนี้ free game สวยจริง โอ้โหมา โอ้โหแตกนอกคือวางเวงไปเลยอ่ะ เจอ free game เข้าไปเข้าทีคือไหลไหลอย่างเดียวโอ้โหปังไม่ไหวนะแบบนี้นะย้ำอีกครั้งนะใครสนใจโบนัสไทม์ดีๆอย่างนี้สามารถกดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยโอ้โหบอกเลยบึ้มบ้ามนี่อุ้ยเอามาอีกแล้ว เอ้า อย่าบอกนะเอ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โหถ้า free game มาอีกนี่โห บอกเลยจัดหนักโอ้โหพอนะได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะโอ้โหปังไม่ไหวนะโอ้โหบวกมา 170,000โอ้โห ใครสนใจโบนัสทางก็กดลิงก์ใต้คลิปตามมาเลยนะโอ้โหมาเดี๋ยวเราจัดให้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะจ๊ะโอ้โหปังไม่ไหวเดี๋ยวขอไปถอนก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย